นี่คือศาลาศาลาและครัว ศาลากับครัวอยู่ด้วยกัน นั่นนะท่านทำ สมถะที่สุดนี้ ศาลา ทำพระนอน ที่ล้างถ้วยล้างบาตรล้างอันนี้ ถ้วยอะไรก็อยู่ตรงนั้นหมดนะ นั่นแหละ มีที่เดียวนะ ทำง่ายดีนะ ที่นั้นยืนได้ก็20 คนมา แต่เบียดกันนะ20 คนไม่รู้จะไปทางเส้นไหน ตั้งปู่สมภารขึ้นไปก็ได้ หามไป เก้าอี้วินแชร์ออกมาเนี่ย เล็กๆกัน ผู้หญิงก็เข้าไปนั่นน่ะเล็กๆกันก็จัดดันเข้าไปดันเข้าไปก็มีแค่นั้นน่ะ นี่สมถะ สมภูมินะสมภูมิของพระป่า ไม่ได้ก่อสร้างอะไรนี่เราชอบงั้น สร้างให้พัฒนาใจของตัวเองดีกว่าเท่านั้น <coughs> ใจนี่มันสอนยากนะใจนี่ ไม่ใช่ว่ามันสอนง่ายนะมันสอนยากด้วย ไม่มีใครอยากสอนใจตัวเองนั่น ไม่อยากสอนใจมันก็เลยเป็นคนชั่ว ทั่ว เกือบทั่วโลกนี่คนดีมีส่วนเดียวนี่คนชั่วมันเยอะมันไม่สอนใจตัวเอง มันชั่วมาตั้งแต่เกิดนู่น กว่าที่จะสอน ใจตัวเองได้มันเท่าไหร่ล่ะเอาพิจารณาเอา ไม่ยอมสอนไม่ยอมที่จะเป็นคนดี เป็นคนชั่วมันก็ชั่วต่อไปชั่วต่อไปนะ <coughs> ยอมเป็นคนดีเนี่ยเอาคิดที่เป็นคนดีมันก็สอนตัวเองได้นะ เนี่ย ขอความพอดีเรียบง่าย พออยู่พอไปพอถูพอไถ พอได้ทำจิตภาวนาไปจะไปยุ่งอะไรกับทั้ง การก่อต้องสร้างอะไรกันมากมายนัก นี่ก็ดูแลกันไปพอที่จะเก็บของเก็บอะไรไปก็เหมือนที่เราทำกันอยู่นี่ ก็ไม่ได้เป็นอะไรรู้แล้วฟูฟ้านะ ไม่มีที่เก็บของก็เอาก็ต่อซ้ายต่อขวาไปนะ ไม่คิดที่จะสร้างให้เป็นบ้านอะไรล่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว สร้างที่เก็บของในพุทธกาลก็มีสร้างที่เก็บของ ที่เก็บของที่อะไรที่เขาหรือวัด เชตวันมหาวิหารนะ หรือวัดเวฬุวันนั่นก็รื้อมาก็ มันก็เป็นโอ้นี่เขาก็สันนิษฐานว่าอย่างนั้นแหละ มีห้องเก็บของห้องอะไรห้องเก็บอาหารอะไรเหมือนกันนั่นนะ ทีนี้ก็กุฏิ จุดอยู่จุดนี้ของพระพุทธเจ้าประทับอยู่นี่ของพระสงฆ์สาวกอยู่นี่อยู่นี่ เขาก็ขุด ดูว่าอยู่ที่จุดใดบ้างว่าดินมันทับถมขึ้นมา ลึกอยู่นะอยู่ลึกอยู่หลายเมตรอยู่ 4-5 เมตรนะมั้ง ขุดลงไปเนี่ย จึงไปเจอแสดงว่า ใกล้ใกล้นั่นนะถ้าสูงขึ้นมัน16 กิโลนี่มัน พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้พระองค์หนึ่ง กบ เกลื่อนไว้หมดนะ สถานที่ต่างๆวัดวารามนี่กบเกลื่อนไว้หมดกี่ชั้นล่ะ16 กิโล วัดวารามก็จมอยู่นั่นอีก16 กิโลก็วัดวารามก็จมอยู่นั่น ถ้าจะพูดถึงนะ นี่ก็ ไม่เห็น พอเราขึ้นมาใหม่ก็ว่าเป็นคนใหม่ที่นี่ไม่ใช่ที่วัดหรอกก็ว่า พอลึกลงไป16 กิโลจะทราบได้ไงว่าไม่ใช่วัดนี่ทำนองนี้นะ หนึ่งก็เราก็เลยไปพูดถึงว่าสัตว์โลกล้านปี ก็สัตว์โลกล้านปีนี่ ทำไมว่ากระดูกมันจึงมาอยู่สูงแท้ เนี่ยเราก็คิดของเรานะ ก็พูดถึงว่าเชตวันมหาวิหารนี่ก็ ยังไม่นานนี่แหละ ถ้าจะพูดถึงนะลูกนะ ยังไม่นาน เขาขุดค้นขึ้นมานี่ก็เท่าไหร่ล่ะ ช่วง500-600 ปี นั่นก็ยังไม่นานนะ ถึงจะว่าจะพันกว่าปีนะเอาเขาว่าพันกว่าปีนะ ตอนนี้พันกว่าปีเกือบ 2,000 ปี มาขุดค้นขึ้นมาดูจึงทราบว่า มีวัดวารามจริงๆนั่นนะ ถ้าจะพูดถึงนะลูกนะ ถ้าจะ พูดถึงว่า16 กิโลนี่16 กิโลมัน เนี่ย แค่พันกว่าปีก็ป่านนี้แหละ16 กิโลมันก็จะลึกขนาดไหนเนาะ ไม่ว่าสัตว์โลกล้านปีนี่ทำไมมันมาอยู่สูงแท้ว่า ยังมีกระดูกมีอะไรอยู่สูงแท้เขาก็นึกตึกตองเอานะ เนี่ยหรือว่าสมัยนั้นพวกนี้ถูกทับถมอยู่บนภูเขา แต่ภูเขามันก็ค่อย ละลายลงมาละลายลงมามันก็เลยเห็น พวกนี้หรือไงทำนองนี้แหละ เขาก็เลยไม่ค่อยลงใจเท่าไหร่ไง ขนาดเจตวันมหาวิหารนี่ก็ หรือ ไอสถานที่ต่างๆที่ก่อสร้างในสมัยนั้นก็ยังจมไปแล้ว หลายกิโลแล้วเนี่ย นี่จะพูดถึงว่าอีก16 กิโล16 กิโลพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้นี่ ก็ดูที่เรานั่งอยู่ที่จุดใดจุดใดนี่ย่อมที่จะมีวัดนะ ในความรู้สึกนะ ย่อมที่จะมีวัดย่อมที่จะมีบ้านย่อมที่จะมีเมืองย่อมที่จะเป็นภูเขาป่าไม้นะก็เพราะว่ามันทับถมกันมากี่พระองค์ล่ะ นั่นน่ะ มากมายกว่าเม็ดหินเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรที่ตรัสรู้แล้วนั่นดูที่ แล้วว่าจะกี่พระองค์แต่ถ้าเราจะพิจารณาแต่ตองดูนะลูกนะและในป่าในเขาล่ะ นั่นพระอรหันต์นิพพาน กี่รูปล่ะที่ประมาณไม่ได้แต่ละพระองค์แต่ละพระองค์นี่ เราลองนึกดูนะเราดูโอ้ก็แสดงว่ามันทับถมกันมาทับถมกัน ไม่ใช่ว่าธรรมดาเรื่องพวกเธอจะนั่งอยู่นี่ก็นั่ง อยู่บนผืนดินที่สูงขึ้นมากี่กิโลล่ะ นะกี่ล้านล้านกิโลละเอาแต่อย่าพูดถึงนะลูกนะ เนี่ยก็เพราะว่าแต่ละพระองค์แต่ละพระองค์นี่สูงขึ้น16 กิโลนะ เนี่ยพระพุทธเจ้าบอกคือแล้วตั้งแต่องค์ปฐมขึ้นมานี่จนประมาณไม่ได้เลย มากมายขนาดไหนเท่ากับแม่หินแม่ทรายในท้องมหาสมุทรนั่น ดูก็พวกไอ้นั่นน่ะพวกถาดทองคำมีเท่าไหร่ล่ะนั่น <laughs> ลองคิดดูนะลูกนะ ที่จะซ้อนกันอยู่ซ้อนกันอยู่นั่นเนี่ย ก็เข้าใจอยู่ว่า มันเป็นการพลิกสัญญาพลิกกลับแต่ว่ามันก็ เราก็นึกอดที่จะนึกถึงต่อไม่ได้ว่ามันซ่อนกันอยู่นั่นนะ เดี๋ยวนี้เรากำลังเหยียบอยู่ที่จุดใดนี่ทำนองนั้นแหละ ในพุทธกาลนั่นพุทธกาลนั่นนะ เดี๋ยวนี้เป็นวัดไหมลึกลงไปนี่เป็นล้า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 นกิโลนี่ หรือประมาณไม่ได้เนี่ยนะได้ไหมล่ะมันลึกลงไปขนาดไหนเราก็ไม่ทราบเนี่ย คือถาวรวัตถุที่พระพุทธเจ้าไม่ทรงยกย่องสรรเสริญที่เป็นอามิสบูชา แต่ก็หากได้บุญได้กุศลเพราะว่ามันก็ทับถมกันไปอย่างนั้นนะ เพราะมันไม่เหมือนกับพัฒนาตัวเองหรือสอนตัวเอง แต่สอนใจของตัวเองได้มันสอนจิตตัวเองได้นี่คือการพัฒนาแล้วไม่มีการทับถมอีกแล้วนี่ลูกเข้าใจไหม การทับถมไม่มีนะมีแต่สว่างไสวออกไปจากการทับถมไม่มีสิ่งใดในทับถมอีกแล้วในสามแดนโลกธาตุเนี่ย นี่คือสอนใจของตัวเองเนี่ยแต่ว่าจะมาสอน ในการสร้างถาวรวัตถุนี่ที่เป็นอามิสบูชานี่มันก็จะอยู่งี้แหละ มันก็ทับถมต่อกันไปต่อกันไปกี่ภพกี่ชาติล่ะ นั่นกี่พุทธันดรล่ะมันก็จะทับถมกันอยู่อย่างนี้ทับถมกันอยู่อย่างนี้ แต่จะพัฒนาใจและสอนใจตัวเองได้มันไม่มีอะไรที่ทับถมใจได้อีกแล้วนั่น ไม่ว่ากับไหนกันใดมันก็ไม่ทับถมนะค่อยที่จะออกจากการทับถมตลอดตลอดนั่นโสดาบันขึ้นไปนี่ก็ ออกจากการทับถมแล้วเนี่ยนี่เดี๋ยวพวกเราไม่เข้าใจก็เลยพากันสร้าง คิดว่าการสร้างนี้จะให้ได้บุญได้กุศลเต็มไม่เต็มหน่วย เนี่ยมันก็หากได้บุญได้กุศลก็พอแค่นั้นในการเวียนว่ายตายเกิดในสามแดนโลกธาตุนั่น ในวัฏฏะหมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่งั้นนะ แต่ว่าถ้าเราเพียรพยายามที่จะออกจากการทับถมล่ะนี่ สอนใจของตัวเองให้ออกจากการทับถมแล้วเนี่ย เราทำได้ทั้งนั้นนะลูกนะทำกันได้อะ การทับถมอยู่ที่ไหนล่ะไม่มี เนี่ยมีโสดาบันก็ทับถมอยู่บ้างแต่ว่ามันน้อยนิดก็ค่อยที่จะขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆสว่างขึ้นมาเรื่อยๆมันเหมือนพระอาทิตย์เนี่ยโผล่ขึ้นจากเหลี่ยมเขา นั่นก็สว่างขึ้นสว่างขึ้นสว่างขึ้นแล้วก็สว่างที่สุดไม่มีอะไรทับถมได้อีกแล้วนั่น เมฆหมอกหรือว่าอะไรไม่สามารถปิดกั้นได้แล้วปิดกั้นได้แล้วซึ่งจิตที่บริสุทธิ์ที่ว่าจิตพระอรหันต์นั่น เนี่ย พวกเรามันประมาท คิดว่าอามิสบูชาตัวนี้จะเลิศจะประเสริฐก็เลิศประเสริฐตาม เรียกว่าภพภูมิ ในการเวียนว่ายตายเกิดในสามแดนโลกธาตุมันก็เลิศประเสริฐก็แค่นั้น นั่นได้เป็นคนรวยบ้างเป็นเศรษฐีกุดุมพีผู้มั่งคั่งเป็นราชาพระมหากษัตริย์ตกระกำลำบากเป็นยาจกขอทาน เนี่ยมันก็ไปอย่างนั้นแหละแขนขาดขาขาดหญิงเป็นชายชายเป็นหญิงนั่น โอ้พูดเป็นคนบ้าเสียแขนพิกลพิการดูที่เพราะว่าใจยังสอนไม่ได้ใจยังถูกทับถมอยู่นี่ ถ้าใจมันถูกทับถมมันก็เป็นอย่างนั้นนะแต่ถ้าใจไม่ถูกทับถมมันก็เป็นหนึ่งเดียวละ ชายก็เป็นชายก็ตรงต่อในมรรคในผลเลยอันนี้มันถูกทับถมอยู่มันก็ยากนะลูกนะ มันต่ำลงไปหนักมันก็เป็นสัตว์เดรัจฉานแล้ว เนี่ยจากสัตว์เดรัจฉานก็เป็นเปรตเป็นอสุรกายตกนรกเนี่ย ลงไปสุดแล้วเนี่ย ลงไปสู่พอสิ้นกรรมหน่อยก็ พลิกสัญญาใหม่นะถ้าว่าเกิดมาเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นมนุษย์ แต่ต้องเป็นสัตว์เดรัจฉานจะเป็นมนุษย์อยากเป็นมนุษย์คิดอยากเป็นมนุษย์มันก็เริ่มพัฒนานะ เริ่มพัฒนาจากสัตว์เดรัจฉานก็ใจพัฒนาใจนั่นแหละนี่ที่พูดถึงเรื่องใจนะ พัฒนาใจพัฒนาจิตนะ ก็พัฒนาจากจิตที่มันต่ำตามอยากเป็นสัตว์เดรัจฉาน ให้มันเป็นมนุษย์ขึ้นเนี่ย เราศึกษาดูมันเป็นอย่างนั้น ถ้าพวกสัตว์มันเห็นมนุษย์ มนุษย์นี่ดีนะ ทำอะไรก็รู้สึกว่าไม่เหมือนพวกเราเนี่ยดีเลิศกว่าประเสริฐกว่าพวกเราทำยังไงน่าจะเป็นมนุษย์เนี่ย เรา ก็ได้ศึกษาดู ก็มีสัตว์ที่สร้างบารมีโพธิญาณบอกหมู่บอกพวกว่าต้องถือศีลห้า นี่ก็พวกสัตว์เดรัจฉานจึงถือศีลห้าต้องการที่จะเป็นมนุษย์เนี่ย พอถือศีลห้าปั๊บมันก็ได้เป็นมนุษย์นะพอเป็นมนุษย์แล้วอุปนิสัย ยังอยู่เดิมๆที่เป็นลิงเป็นข้างหรือเป็นหมูเป็นหมาอยู่มันก็ยังอยู่นิดๆหน่อยๆเพราะมันเป็นมนุษย์ถ้ายังมากนี่ไม่ได้นะ เนี่ยถ้ายังมากนี่ไม่ได้มันไม่สามารถเป็นมนุษย์นี่สัตว์เดรัจฉานได้เจตกายที่จะเป็นมนุษย์ที่พัฒนาตัวเองแต่มนุษย์เนี่ย เป็นพัฒนาใจให้เป็นสัตว์เดรัจฉานนี่เป็นหมูเป็นหมานี่ตัวนี้ตกต่ำมากนะลูกนะเนี่ย เพราะเป็นสัตว์เป็นมนุษย์แล้วนี่เป็นสัตว์ที่เลิศประเสริฐจะพัฒนาไม่พัฒนาตัวเองให้สูงยิ่งขึ้นไป ก็พัฒนา ที่ว่าไม่พัฒนาให้สูงยิ่งให้มันต่ำตามลงไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ให้เป็นหมูเป็นหมาไปนั่นพอร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานกิริยาท่าทางมันก็น่าเกลียดนี่คำพูดคำจาก็น่าเกลียด กันไปกันมาก็น่าเกลียดนี่เรียกว่าร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นหมูเป็นหมาเป็นพวกลิงพวกค่างไปเนี่ยมันพัฒนาได้นี่ถ้าสอนใจตัวเองได้นะ พัฒนาใจพัฒนา จิตนี่ก็สอนตัวเองได้นั่นสมถะมันก็เกิดจากการพัฒนา ถ้าไม่เกิดจากการพัฒนาความสมถะมันก็ไม่เกิดมันก็ทะเยอทะยานอยากนะเพราะกิเลสนะตัณหาอยากมันเกิดนั่น ถ้ามันไม่มีความทะเยอทะยานอยากมันความสมถะมันก็เกิดแต่สมถะนี้ให้รู้จักกาลเทศะ อีกอย่างสมถะเพื่ออะไรนั่นก็เห็นไหมล่ะ ผ้าป่าซ้ายป่าขวานึกว่าสมถะไปทั้งไปกราบไปไหว้ พอสักพักหนึ่งก็โอ้เอาผู้หญิงไปกกในถ้ำแล้วนะนี่ก็เป็นอย่างนั้นนี่สมถะแบบไหน เนี่ยเป็นการลวงโลกไหมเป็นการหาอยู่หากินไหม เนี่ยเราน้อมเข้ามาน้อมเข้ามา คำว่าสมถะตัวนี้ขึ้นอยู่ที่จิตต่างหาก เนี่ยจิตมันสมถะจิตมันไม่ปรารถนาสิ่งไหนจิตมันไม่กระตือรือร้นมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับอาการภายนอกด้วยนั่น นี่พระพุทธเจ้านี่สมถะไหม เนี่ยสงฆ์สาวกสมถะไหม สมถะแล้วที่เพราะไม่เอาอะไรอีกแล้วนั่นยุติแล้วในการเวียนว่ายตายเกิดนี่ก็พระองค์ไม่เอาอะไรอีกแล้วพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก แต่ละรูปแต่ละองค์ก็ไม่เอาอะไรอีกนั่นก็สมถะแล้วนั่น คนนั้นหยิบยื่นให้คนนี้หยิบยื่นให้ก็รับด้วยความเมตตานั่น เพราะว่าได้สร้างบารมีมาเป็นผู้ลาภสักการะมากก็เหมือนพระศิวลีนั่น แต่ว่าก็ไม่เสร็จถ้าว่าจะพูดถึงว่าลาภสักการะมากนี่ก็ยังไม่เท่าเศษส่วนนิดหนึ่งของพระพุทธเจ้านะ แต่พระพุทธเจ้าก็ทรงยกย่องสรรเสริญ เพื่อว่าต้องการให้คนสร้างบารมีแค่นั้นเอง แต่ความเป็นจริงแล้วนี่เห็นว่าสารีบุตรนั่นนะโอ้พระพุทธเจ้าฤทธิ์มากแต่ไม่ใช้ฤทธิ์นั่น ลาภสักการะมากแต่ไม่ได้สนใจในลาภสักการะนั่นพระสารีบุตร นี่เราศึกษาดูนั้นนั่นแหละ พระพุทธเจ้าผู้ที่สอนใจสอนจิตได้แล้วไงแล้วพระสงฆ์สาวก ไม่ได้สนใจสิ่งนี้ไงลูกคำว่าสมถะมันเกิดขึ้นที่ใจนู่น ส่วนมากไม่ได้เกี่ยวกับอากัปกิริยาภายนอกอากัปกิริยาภายนอกขึ้นอยู่ที่วาสนาบารมีเนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็นอุปนิสัยนะ อุปนิสัยมันตัดได้มันตัดได้แล้วมันก็สามารถพลิกสัญญาเข้ามรรคเข้าผลได้ ทีนี้เรื่อง วาสนาบารมีตัวนี้มันตัดไม่ได้นะ แม้ใจมันจะสมถะแล้วมันตัดได้แล้วนี่ใจมันสมถะนี่ ใจไม่ทะเยอทะยาน ไม่หาภพภูมิอยู่ ถ้ำภูไม่ได้สนใจนั่น ที่พักที่อาศัยไม่สนใจอีกแล้วนะคือสมถะสุด เป็นผู้ไม่มีภพไม่มีชาติอีกนะ นี่หลวงปู่ตั้งขึ้นเองนะเรียกว่าจิตสมถะใจสมถะ แต่ภายนอกนี้อย่าไปคิดนะลูกนะ ถ้าวาสนาบารมีมันสั่งสมอบรมมายังไงมันก็ต้องไปอย่างนั้นตามกรรมนี่ ให้ใช้คำว่าอยู่ตามกรรม เดี๋ยวบอกว่าข้าสมถะอยู่อย่างนี้แหละ มันก็ไม่ถูกอีก นะเพราะถ้าวาสนาบารมีได้สั่งสมอบรมมาสุดๆมันก็ต้องได้ออกมานี่นะ มันต้องได้ฝืนอดฝืนทนนี่ยกตัวอย่างเรานี่แหละนี่ เราอยู่ป่าอยู่เขาเป็น10 ปีนี่ชอบอย่างนั้นนะคือลูกก็เห็นอยู่นั่น สมถะขนาดไหนแหละ อะไรก็ไม่เอานี่ นั่นก็อยู่ ชะง่อนหินเพิงผาถ้ำ เรื่องที่ลูกเห็นนั่นที่สถานที่ที่ภาวนาที่พักที่อาศัยที่จำพรรษาดูนั่นสมถะไหมล่ะ นี่ก็สมถะภายนอกกับสมถะภายในมันก็ต่างกันอีกนะ เนี่ยแต่นี้ก็รู้และเข้าใจว่าเป็นด้วยวิบากกรรมเป็นด้วยวาสนาบารมีจำเป็นก็ต้องสู้ละ ตัวนี้เขาสมถะตัวนั้นมันก็สมถะของมันอยู่มันก็ไม่เอาอะไรนี่มันไม่เอาอะไรนะลูกนะแต่ว่าไม่เอาก็คือไม่เอาตรงนั้นนะ เราจะไปมองดูโอ้ท่านสมถะจริงๆภายนอกนี่โอ้เนี่ยดังที่พูดให้ฟังเมื่อกี้ล่ะ นั่นปลายโกดปลายบาทไป ผ้าก็ปาดซ้ายปาดขวา แล้วก็ พูดใจนี้จะบอกว่าน้ำก็ไม่สง สมถะไหมอ่ะ ถ้านึกตึกตองตามทำตามวินัยจริงๆมันก็เหมือนกับคนบ้าคนหนึ่งนะเราก็ยกกันมานั่น เอาไปมาก็เป็นบ้าไปจริงๆอ่ะ นั่นสมถะก็สมถะตามธรรมตามวินัยที่ สง่างามเบื้องต้นท่ามกลางวันไปที่สุดแบบสมถะแบบธรรมแบบวินัยไม่ใช่ว่าสมถะแบบนั้น อันนี้น้ำก็ไม่อาบเสื้อผ้าผ้าจีวรก็ไม่เคยซักเนี่ยไปละ นอนไหนก็นอนไปตะพึดตะปือบอกว่าท่านปล่อยวางได้เอ้าแล้วพวกผีบ้ามันปล่อยวางได้ไหมล่ะมันกินอาหารตามเนี่ยก็ตามไอ้ถังขยะนี่มันยังกินได้เนี่ย มันสมถะแล้วมันปล่อยวางได้กว่าพระพวกเรานู่นน่ะนั่นเห็นไหมล่ะ นั่นก็กลับ ใช่ว่าใช้ปัญญาที่แต่ว่ามันจะกลับกันตรงนั้นน่ะ ต้องใช้ปัญญาต้องมีปัญญามันไม่ใช่อย่างนั้น นั่นคือสมถะตามธรรมตามวินัย ไม่ได้สมถะแบบตามความคิดของตัวเองนะ นี่เราเห็นเหม็นหึงเดินผ่านก็เหม็นหึง อ้าว เป็นบ้ากันเลยไงนี่เราว่างั้นนะ เดินผ่านนี่ผมนี่สมถะ เนี่ยในสมัยประเทศอินเดียนั่น15 วันนะก็ได้สงน้ำครั้งหนึ่ง อ้าวไม่ได้สงน้ำด้วยเหตุอะไรล่ะ มีไหมล่ะนั่นแล้วก็ไปศึกษาดูมันก็ไม่ใช่ว่าเจตนาตัวนั้นน่ะมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนี่ ที่พระเรานี่ มันอะไรล่ะก็มันอาบน้ำตลอดเวลานี่กันพระราชา จะไป ไอ้สงน้ำไปอาบน้ำนั่นน่ะ ก็เลยไม่ได้ไปอาบนี่น่ะ ก็เพราะว่ามีแต่พระเราเต็มอยู่นะพระองค์ก็เลยกลับเมื่อสมัยก่อนก็คงจะมีท่าน้ำอาบน้ำ ทำนองนั้นเลยนะ นี่เราพระเราก็เล่นน้ำอยู่ตลอดนี่พระองค์ก็เลย หาวิธีการที่จะกำจัดพวกพระพวกนี้นั่นที่ว่า ก็15 วันก็ สงน้ำเพียงครั้งหนึ่งนี่ครับนี่แหละพระพวกนี้แหละ พระพวกที่ชอบเล่นน้ำนี่แหละว่ายน้ำเล่นเล่นน้ำนี่ก็เหมือนพวกเราทุกวันนี้นี่ก็ดูดิ เล่นน้ำชอบเล่นน้ำว่ายน้ำเล่นมีความสนุกสนานนี่ถ้าไอ้วัดอยู่ในคลองในอะไรเนี่ยทำนองนั้นแหละ นี่ถ้าจะพูดถึงนะลูกนะ แต่ว่านี่นั่นมัชฌิมประเทศ แต่ปัจจันตประเทศมันก็พวกเรานี่ก็ได้ตลอดเวลาแต่ไปอยู่กับครูบาอาจารย์นี่ ฉันวันละครั้งสงน้ำวันละหน ร้อนขนาดไหนก็ตามนี่ท่านก็ดัดสันดานอย่างนั้น พระอาจารย์สุชาติเนี่ยพาธรรมาเนี่ย ฉันวันละครั้ง นั่น อาบน้ำวันละหนสงน้ำวันละหน เอาก็ทำงานหนักๆแทบล้มแทบตายนี่เหงื่อไหลอาบจนผ้า ไอ้อังสาผ้า สบงนี่เปียกหมดจะทำยังไงก็ต้องทนอยู่อย่างนั้นให้สงครั้งเดียว หรือถ้าพวกเธอสงก็ห้ามสงอีกนี่อย่างนั้นแหละ <laughs> เราก็สาธุนะเราก็ยกไว้เหนือก็เหนือก็หม่อม เนี่ยแต่เรื่องร่างกายเรื่องนี้เราจะไปยึดไปถือมันก็ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นอุปนิสัยมันก็เป็นอีกอย่างผู้เป็นอุปนิสัยอีกแบบอย่างมันก็ไม่อีกอย่างนะลูกนะ ถ้ามันไม่สบายกายไม่สบายตัวแล้วมันก็ คล้ายๆกับว่าบางรูปนะ บางรูปมันก็ภาวนายากอ่ะ มันไม่สดชื่น เพราะว่าขันนี้มันเป็นของมันมันต้องอาศัยความสุขของขันก่อน คือเวทนาให้มันน้อยนิดเนี่ยไม่ให้เวทนามันมากแต่ใครอยากสู้เวทนาก็เอาที่ก็ไม่ได้เป็นไร ก็ไม่ได้ห้ามนี่ใช่ไหมล่ะ15 วันก็จะ สงครั้งหนึ่งแต่ว่าอยู่คนเดียวนะอย่าไปอยู่กับหมู่นะถ้าอยู่กับหมู่แล้วโอ้อันนี้แหละก็เหมือนพวกเปรตพวกผีพวกขอทานก็เหมือนกับพวกไอ้กุ้ยนั่นแหละนั่น มันไม่สะอาดสะอ้านธรรมะของพุทธเจ้าต้องสะอาดสะอ้านนั่นเวลาสวดมนต์ไหว้พระก็ต้องล้างหน้าสรงน้ำให้สะอาดสะอ้านเนี่ย มันสกปรกโสโครกที่จะไปกราบ พระแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระได้ยังไง มันก็ไม่สะอาดสะอ้านนี่เอาตัวที่มอซอซอมซ่ออย่างนี้เหรอเอาตัวสกปรกโสโครกอย่างนี้เหรอธรรมะของพระเจ้าสะอาดนะนั่นก็ลงตรงนั้นอีกนั่น ถ้าธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่สะอาดแล้วพระพุทธเจ้าบัญญัติธรรมบัญญัติวินัยทำไม นี่เราก็ลงโน่นนะนี่เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายหรอกใครจะทำยังไงก็แล้วแต่นะ เนี่ยก็ให้ระลึกถึงคนบ้าด้วยนะ ใช่ไหมล่ะมันไม่อาบน้ำสักทีมันกินอะไรมันก็กินได้มันไม่ร้อนมันไม่หนาวเนี่ยใช่ไหมล่ะไม่เคยเห็นว่ามันห่มผ้าห่มสักทีไม่เห็นว่ามันอะไรปิดบังเวลามันเดินตากแดดสักทีนั่นเห็นไหมล่ะ มันปล่อยวางได้ไหมล่ะปล่อยวางได้แบบผีบ้านี่ถ้าปล่อยวางได้แบบธรรมแบบวินัยมันก็ปล่อยวางได้เป็นอีกอย่าง นั่นปล่อยวางได้เพราะการสอนใจของตัวเองให้สมบูรณ์บริบูรณ์นี่พูดถึงการสอนใจ สอนจิตให้อยู่ในธรรมในวินัยเป็นผู้ดีเต็มภูมิ คำว่าผู้ดีนี่ก็คือผู้ดีในธรรมในวินัยไม่ใช่ว่าเป็นได้คุยเหมือนขอทานเขา นั่นมันไปหาเหมือนผีบ้าเขานั่น ไปแล้วก็สารพัดที่จะทำเอานี่เรียกพวกเราครองผ้าไตรที่บริสุทธิ์ผุดผ่องของผู้สะอาดสะอ้านแล้วจะทำตัวอย่างนั้นเหรอนี่เราก็นึกไปนู่นเรานึกไม่เหมือนหมูนะ แต่ผ้านี้ยังมีกลิ่นเหม็นนี่มันก็ยังไม่ได้ นั่นก็พระพุทธเจ้าสะอาดสะอ้านผ้าตัวนี้พระพุทธเจ้าประทานให้พวกเรานี่เราจะทำให้สกปรกโสโครกได้หรือ นั่นถ้าบริขารไม่สะอาดสะอ้านพระพุทธเจ้าก็ยังปรับอาบัติอยู่นี่เราก็ลงนู่นแหละ เนี่ยก็ในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ยกไว้เนี่ยก็หม่อมใช่ไหมล่ะ อันนี้ให้เราเข้าใจเรื่องธรรมเรื่องวินัยที่พูดนี่ให้สอนใจของตัวเองให้รู้จักกาลเทศะบ้างไม่ใช่ว่าจะทำตัวให้เป็นพวกไอ้กุ้ยเป็นพวกผีบ้าพระต้องสง่างามด้วยธรรมด้วยวินัย นั่นแหละเป็นผู้ที่สะอาดสะอ้านเต็มภูมิที่เขากราบเขาไหว้ไม่ใช่ว่าเป็นเปรตเป็นผีอย่างนั้นนั่นถ้าจะเป็นอย่างนั้นก็ไปอยู่รูปเดียวไม่ต้องมาอยู่กับหมู่จะทำอะไรก็ทำไปทำอะไรก็ทำไปไม่ยกธรรมไม่ยกวินัยขึ้นผู้นั้นก็เป็นบ้าทันทีเป็นผ้าเหลืองห่มผีบ้ารู้เข้าใจไหม นี่มันต้องสอนใจตัวเองให้รู้จักกาลเทศะรู้จักสิ่งไหนใช่ไม่ใช่ รู้จักสิ่งไหนควรไม่ควรเพราะใจตัวนั้น มันสกปรกโสโครกมาตั้งแต่เกิดนู่นหรือตั้งแต่หลายภพหลายชาติจนประมาณไม่ได้เข้าใจไหมใจมันสกปรกโสโครกมันต้องสอนใจนะ ถ้าไม่สอนใจไม่ได้นี่ไม่ใจมันสกปรกโสโครกก็สอนให้ใจมันสะอาดที่ นี่อากัปกิริยาสะอาดภายในให้มันส่งผลสู่ภายนอกเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะสะอาดแต่ภายในอย่างเดียวสะอาดภายนอกก็ไม่สะอาดนี่พอยกเมื่อกี้จะพูดถึงการสอนใจของตัวเองไง สอนใจตัวเองได้ดีแล้วมันก็ได้ดีนะลูกมันเป็น พุทธบูชา ถ้าจะสอนใจตัวเองได้ก็เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา แต่ว่าถ้าจะสอนใจตัวเองยังไม่ได้มันก็เป็นอามิสบูชา เนี่ย ธรรมบูชามันไม่เกิดนะนี่ก็จะเราก็สร้างสร้างอันนี้ก็สร้างอันนี้ก็สร้างแต่ไม่ดูเลยว่าการสร้างนั้นเพื่ออะไรสร้างเพื่อทับถมเห็นไหมกี่พุทธันดรแหละ พุทธเจ้ามีกี่พระองค์ล่ะ ประมาณไม่ได้เท่ากับเม็ดหินเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรโน่นนะ ก็ดูที่ แล้วอยู่ยังไงล่ะ วัดวาอารามแต่วัดวาอารามอยู่กันได้ยังไง ถึงหากโลกจะพินาศเกิดใหม่ขึ้นเรื่อยตามอายุของกัปนั้นมันก็หากก็ใช่อยู่แต่มันก็ต้องกระจัดกระจายรวมกันเท่าเขามันนั่นแหละจึงเป็นรูปร่างแห่งโลกขึ้นมา แล้วมันซ้อนกันยังไงล่ะเนี่ย วัดวาอารามซ้อนกันอยู่กี่พุทธันดรล่ะนะลองเอาเรียกว่ากัปนี้5พุทธันดรนี่ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวนี้4พุทธันดรเอาลองคิดดูว่า16กิโลแต่ละพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นี่ กับกุสันโตนี่ก็16กิโลนั่นก็ไล่กันมาองค์ที่2องค์ที่3องค์ที่4นั่นก็เอา4คูณ16นั่นมันกี่กิโลล่ะ มันสูงขึ้นมาเดี๋ยวนี้นั่นแล้วข้างล่างเรามีอะไรบ้างอะ เนี่ยถ้าจะพูดถึงนี่เราไม่สอนใจตัวเองมันก็เลยทับถมกันอย่างนั้นก็อุปมาอุปไมยได้ใช่ไหมล่ะเป็นบุคคลาธิฐานยกบุคคลเป็นที่ตั้งเป็นธรรมาธิฐานยกธรรมเป็นที่ตั้งมันก็ได้ทั้งนั้นแหละนี่ว่าธรรมาธิฐานใช่ยกธรรมเป็นที่ตั้งนั่นพุทธเจ้านี่ซ้อนกันซ้อนกันอยู่กี่พระองค์นี่ แต่ใจของพวกเรามันถูกทับถมอยู่อย่างนี้ไงนั่นกี่ภพกี่ชาติกี่ล้านล้านพระองค์ล่ะนั่น แล้วเราสอนใจตัวเองให้ออกจากการทับถมได้ไหมนี่ลงตรงนั้นนะนี่เราไปตรงนั้นนะ สอนดิก็สอนใจตัวเองให้ออกจากการทับถมให้ใจสว่างไสวที่นั่น ใจไม่มีมลทิน ใจไม่มีการทับถมอีกตลอดอนันตกาลเรียกว่าใจอรหันต์จิตอรหันต์สอนได้นี่ไม่งั้นเราก็ถูกทับถมอย่างนี้นะลูกนะ ตอนนี้ก็สร้างสร้างแล้วก็ถูกทับถม สร้างพุทธันดรนั้นก็ถูกทับถมเกิดพุทธันดรนั้นแล้วก็ถูกทับถม เนี่ยเรียกว่าสร้างเป็นอามิสบูชาเป็นอย่างนี้มันถูกทับถมแต่ถ้าเป็นพุทธบูชาล่ะ เนี่ยมันไม่ถูกทับถมนะออกไปเรื่อยๆออกจากโสดาสกิทาคานาคาและอรหันต์นี่เห็นไหมล่ะเลิศประเสริฐไหมล่ะสอนที่ก็สอนใจตัวเองสอนจิตตัวเองที่อย่าให้จิตให้ใจมันถูกทับถมที่ด้วยกิเลสหนาตัณหาหยาบด้วยพุทธันดรนั้นพุทธันดรนี้ที่เอาพุทธันดรนี้ก็สอนตัวเองออกจากการทับถมที่เราก็รู้แล้วนี่นั่นมาทับถมมากี่ภพกี่ชาติกี่อสงไขยกี่มหากัปล่ะ นั่นหมุนเวียนเปลี่ยนไปไม่มีที่จะจบจะสิ้นนั่นเพราะว่าเรานั่นไม่สอนตัวเองให้ใจมันสว่างไสวให้ใจมันออกจากการถูกทับถมชาติไหนก็ก่อสร้างสร้างนั้นก็ถูกทับถมด้วยนะเห็นไหมล่ะนี่ก็สร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิสร้างวิหารก็อยากจะได้บุญบุญก็ทับถมอีกนั่น บาปก็ทับถมบุญก็ทับถมออกจากบุญได้จากบาปที่นั่นเป็นผู้ที่ละบุญและละบาปได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์มีพระเจ้าและพระสงฆ์สาวกนู่นมันต้องสอนอย่างนั้น ทีนี้พวกเรามันสอนตัวเองไม่เป็นสอนให้บุญทับถมสอนให้บาปทับถมดูที่กี่ภพกี่ชาติกี่อสงไขยกี่มหากัปกี่กัปกี่กันน่ะดูที่ทับถมนี่ นั่นสร้างโบสถ์สร้างศาลาก็คิดว่าจะได้บุญใช่บุญก็ทับถม นั่นเมื่อเกิดทิฏฐิมานะมันก็เกิดบาปอกุศลบาปก็ทับถมมันก็อยู่อย่างนี้นั่นพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกเป็นผู้ที่เหนือบุญเหนือบาป บุญและบาปไม่ทับถมพระองค์อีกตลอดอนันตกาลดูสินั่นเอาสอนตัวเองให้ได้นะลูกนะถ้าสอนตัวเองไม่ได้ก็ถูกบุญและบาปทับถม นั่นทิ้งบุญและทิ้งบาปไม่เอาบุญและเอาบาปเข้าสู่มหาปรินิพพานที่นั่นแหละไม่ถูกทับถมตลอดอนันตกาลเอาขออนุโมทนาด้วยสาธุ